สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค วันนี้พามาดู ตัวช่วยผสมเกสรของ ดอกมะพร้าวนะครับ มาดูกันว่ามีแมลงหรือว่าสัตว์ชนิดไหนที่ช่วย ผสมเกสรให้กับมะพร้าวได้บ้างนี่นะครับ มาดูกัน ชนิดแรกเลยนะครับที่บินอยู่นี่ก็คือผึ้ง นี่นะครับผึ้ง นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ชันโรงนะครับ นี่คือชันโรงนะครับ ตัวเล็กๆผึ้งจิ๋วนะครับ ต่อมาครับ มดนะครับ มีมดเที่ยวไต่อยู่นะครับเมื่อกี้ มดต่อมาครับแมลงวันนี่นะครับ แมลงวันก็ถือว่าเป็นตัวช่วยผสมได้นะครับ นี่นะครับชันโรงนี่นะครับ